สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับพอดแคสต์นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นในเรื่องของ 5 วิถีนะคะแนวคิดนั่นเองนะคะเพราะแนวคิดถือว่ามีความสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรารวมถึงการบริหารจัดการทางการเงินของเรานะคะสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการบริหารจัดการทางการเงินสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะคะเป็นการสร้างความมั่งคั่งด้วยตัวเราเองทุกคนสามารถนะคะสร้างอิสรภาพในตัวเราได้ค่ะให้เราเข้าใจนะคะว่าความมั่งคั่งนั่นก็คือความมีอิสรภาพทางการเงินค่ะไม่ทำงานเราก็มีเงินใช้และความหมายของมั่งคั่งนอกจากมีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะคะเงินเหลือเฟือแล้วค่ะนะคะเราสามารถที่จะนะคะใช้ชีวิตในแบบฉบับหรือแบบไหนก็ได้ในสิ่งที่เราไม่กังวลเรื่องการเงินไม่กังวลเรื่องการนะคะเวลาการงานนั่นเองนะคะพอดแคสต์วันนี้ค่ะอยากจะนำนะคะเนื้อหาดีๆจากหนังสือที่โด่งดังหนังสือที่คิดแล้วรวยนะคะและก็หนังสือนะคะในเรื่องของนะคะศาสตร์แห่งความรวยนั่นเองนะคะของนโปเลียนนะคะมาแบ่งปันค่ะก็คงจะไม่ได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาค่ะนอกจากนี้ค่ะก็นำเนื้อหาบางส่วนนะคะมาจากนะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์ค่ะหรือนักลงทุนตำนานที่ร่ำรวยนะคะเขาได้พูดถึงความรวยค่ะนะคะทุกคนแน่นอนค่ะทุกคนเรามีเป้าหมายความฝันอยากที่จะเปลี่ยนตัวเราเองค่ะไปสู่หมวดของความมั่งคั่งเหลือเฟือความร่ำรวยค่ะนั่นคือความฝันของคนทั่วไปนะคะฉะนั้นสิ่งเริ่มต้นค่ะนะคะเราจึงเริ่มจากการไปทำงานกันก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้ได้เงินมาและการที่เราทำงานให้ได้เงินมาเป็นจุดเริ่มต้นค่ะหากเราไม่มีความฝันต่อฝันเราจบแค่ทำงานกินเงินเดือนชีวิตเราก็จบเพียงเท่านั้นก็จะเป็นลูกจ้างตลอดไปบางคนเป็นลูกจ้างจนเกษียณอายุแต่ถ้าเราฝันต่อค่ะเราฝันว่าเราค่ะต้องการมีชีวิตที่ดีต้องการมีธุรกิจต้องการมีอิสรภาพเพราะความฝันเนี่ยแหละเป็นตัวผลักดันสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นฉะนั้นความฝันค่ะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะฉะนั้นเราอย่ากลัวที่เราจะฝันให้ไกลอย่ากลัวที่จะฝันให้มันใหญ่ค่ะนะคะฉะนั้นค่ะการฝันนะคะมันจะเป็นจริงได้หัวใจสำคัญเราต้องเริ่มเปลี่ยนจากความฝันให้เป็นความจริงนั่นก็คือข้อแรกเลยค่ะเราจะต้องมีเป้าหมายสร้างความฝันให้มันชัดเจนด้วยเป้าหมายนะคะเพราะเป้าหมายเนี่ยแหละมันจะสร้างจากฝันให้เกิดเป็นความจริงเหมือนกับช่วงที่เราเรียนค่ะ ช่วงที่เราเรียนจบนะคะเราอยากจะทำงานบริษัทดีๆค่ะนะคะเราก็มีความฝันว่าเราอยากอยู่บริษัทดีๆฉะนั้นเราก็เขียนเป้าหมายของเราว่าเราจะไปทำงานบริษัทที่นะคะมีความมั่นคงบริษัทที่นะคะให้เงินเดือนเราสูงๆนั่นคือเป้าหมายที่เรากำหนดความชัดเจนค่ะฉะนั้นความฝันมันจึงเป็นจริงเราก็ไปลงมือ นะคะสมัครงานในบริษัทที่มั่นคงให้เงินเดือนจ่ายเงินเดือนดีๆนั่นคือตัวอย่างที่ยกให้ทุกท่านเห็นฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วหรือยังเกี่ยวกับการเงินค่ะให้ถามตัวเราเองค่ะเพราะวิถีสู่ความสำเร็จสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแท้จริงนะคะหรือพูดง่ายๆคือนะคะเราอยากมีอิสรภาพในแบบไหนก็แล้วแต่ค่ะเราจะต้องเริ่ม ก้าวแรกก่อนนั่นก็คือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะเราจะต้องเปลี่ยนความฝันมาเป็นความจริงได้ก็คือเป้าหมายเท่านั้นฉะนั้นข้อแรกวิถีของการมีเป้าหมายนะคะสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะในหนังสือนโปเลียค่ะศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยและศาสตร์นะคะคิดแล้วรวยของนโปเลียจะเขียนไว้ชัดเจนเลยในเรื่องของการเขียนเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนและมีรายละเอียดที่ชัดเจนด้วยค่ะนั่นคือข้อแรกฉะนั้นการเขียนเป้าหมายของคุณค่ะต้องชัดเจนนะคะพูดถึงที่มาของรายได้นะคะเงิน มาแบบไหนเส้นทางของรายได้มีแบบไหนค่ะนั่นคือข้อแรกค่ะวิถีของความร่ำรวยคุณไม่มีเป้าหมายไม่ได้ค่ะฉะนั้นคุณต้องมีเป้าหมายนะคะเพราะมันจะนำพาไปสู่อิสรภาพนะคะในแบบที่เราต้องการเพราะเงินต้องการความชัดเจนค่ะนะคะคนรวยทุกคนค่ะเขามักจะมีการเขียนเป้าหมายที่ชัดเจนและก้าวเดินตามเป้าหมายของเขาเสมอยกตัวอย่างบริษัทองค์กรต่างๆจะสังเกตเขาจะมีนโยบายนะคะนโยบายเป้าหมายประจำปีประจำเดือนและรายอาทิตย์ค่ะนะคะมันเป็นเป้าหมายองค์กรเป้าหมายบริษัทและมอบหมายให้กับนะคะพนักงานหรือทีมในองค์กรจะสังเกตนะคะในรูปแบบบริษัททุกบริษัทค่ะจะมีเป้าหมายประจำปีนะคะเขาเรียกว่าเป้าหมายระยะยาวระยะกลางและระยะสั้นค่ะฉะนั้นเราทุกคนค่ะก็ต้องมีเป้าหมายเช่นเดียวกันหากวันนี้เราต้องการอิสรภาพค่ะแต่ถ้าเราไม่มีความชัดเจนมันก็ย่อม เกิดขึ้นยากค่ะนะคะยิ่งมีเงินนะคะในจำนวนมากเท่าไรค่ะความชัดเจนก็ต้องมากค่ะนะคะเพราะเงินมันมา มากมันก็อยู่ที่เป้าหมายของคุณและแผนของคุณค่ะที่จะต้องกำหนดว่ามันมาแบบไหน นะคะและมันมาเมื่อไหร่นะคะความชัดเจนนั่นเองนะคะนี่ก็คือในเรื่องของเป้าหมายค่ะนะคะนอกจากนี้ค่ะเมื่อเรามีเป้าหมายเราก็จะต้องเขียนรายละเอียดวิธีการได้มามูลค่าสิ่งที่เราจะได้มานะคะอย่างเช่นนะคะวิธีการได้มานะคะการทำงานประจำ การลงทุนนะคะหรือการ ทำงานมากกว่า1สิ่งของเราค่ะขายของออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ค่ะนั่นเขาเรียกว่าที่มาของรายได้ค่ะนะคะรวมถึงมูลค่ารวมถึงนะคะสิ่งที่เราจะเขียนเป็นรายละเอียดนั่นเองนะคะนี่ก็คือนะคะวิธีการนะคะรายละเอียดนะคะของ ที่มาของรายได้หรือเงินของเราค่ะนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเขียนเป้าหมายในวิถีที่1ค่ะส่วนวิถีที่2ค่ะนะคะเมื่อมีเป้าหมายแล้วค่ะแน่นอนค่ะนะคะมีเป้าหมายและมีแผนแล้วเราต้องรู้จักบริหาร นะคะการเงินของเราด้วยค่ะมีเป้าหมายรู้จักบริหารการเงินบริหารรายได้ของเราค่ะถ้าเราไม่มี การบริหารรายได้นะคะแน่นอนโอ้โฮรายได้เข้ามาหลายหลากหลายทิศหลายทางมันมีแต่ไหลออกไหลออกค่ะตกใจเลยเงินเข้ามาเป็นล้านๆทำไมมันหายไปหมดมาจากประสบการณ์ของดิฉันค่ะในช่วงที่ทำงานอาชีพนักกฎหมายทนายความนะคะช่วงนั้นค่ะรายได้มีหลายทางมากค่ะแต่ไม่มีการจัดการทางการเงินค่ะนะคะตรงนี้ก็ทำให้รายได้ไหลออกอย่างเดียวค่ะฉะนั้นข้อที่2วิถีของการบริหารจัดการทางการเงินนั่นก็คือการนะคะแบ่งรายได้ที่ได้มานะคะเป็นแบบ50นะคะทับ50ค่ะ50 50หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะเพราะศาสตร์นี้มาจากศาสตร์การบริหารจัดการทางการเงินของสูตรตะวันตกค่ะนะคะสูตรตะวันตกและก็มีผู้คนนำเอามาสอนกันจริงๆก็มาจากนะคะหนังสือที่โด่งดังอยู่เล่มหนึ่งค่ะเป็นศาสตร์เรื่องการจัดการทางการเงินของนะคะดิฉันก็ลืมชื่อไปแล้วค่ะหนังสือจัดการทางการเงินนะคะของ หนึ่งค่ะอ๋อนะคะหนังสือจัดการทางการเงินของโมแกนค่ะโมแกนจะมีหนังสือหลายเล่มมากนะคะเพราะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินนะคะเขาได้พูดถึงเรื่องการจัดการทางการเงินแบบสูตร 50/50 ไว้นะคะสูตรทับ50 50หมายความว่ายังไงนะคะ คุณจะต้องแบ่งเงินนะคะ 50%แรกค่ะกองแรกของคุณค่ะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตของคุณค่ะนะคะค่ากินค่าใช้ค่าบ้านค่ารถรวมนะคะ 50% ของคุณเนี่ยคือรวมหนี้สินด้วยค่ะ 50% ของคุณคือค่าใช้จ่ายและหนี้สินของคุณค่ะคุณก็ไปแบ่งจัดสรรเอานะคะอะไรที่เป็นรายจ่ายเงินไหลออกค่ะให้อยู่ใน 50% ค่ะส่วนอีก 50% ค่ะนะคะเป็นส่วนที่ นะคะไปให้เงินทำงานแทนคุณค่ะแบ่งยังไงนะคะ 50% ค่ะ ส่วนแรกเลยคือ 30% ค่ะ ให้เงินทำงานแบบเก็บเหมือนกันเก็บออมอยู่ในบัญชีแบบปลอดภัย 100% ค่ะก็คือบัญชีออมทรัพย์ของคุณค่ะ 100% แบ่งไว้ 30% ค่ะเขาเรียกว่าเก็บแบบถาวรค่ะนะคะอยู่ในบัญชีคุณนะคะแบบเสี่ยงน้อยที่สุด 30% ส่วนอีก 20% ให้เงินไปทำงานที่เสี่ยงเยอะหน่อยค่ะนะคะนั่นก็คือการลงทุนในรูปแบบต่างๆค่ะนะคะนี่ก็คือสูตรนะคะบริหารจัดการทางการเงิน 50 50 บริหารทางการเงินนะคะนี่คือในส่วนของนะวิถีที่2ที่คุณจะต้องรู้จักบริหารจัดการเงินแบ่งเงินเป็น นะคะ 50 50 ค่ะนะคะและคุณก็นะคะทำตามแผนนี้ค่ะนะคะอย่าใช้ค่านะคะอย่าใช้จ่ายเกินกว่าที่คุณตั้งงบไว้คุณตั้งไว้ไม่เกิน 50% คุณก็จะต้องมีวินัยจ่ายใช้เฉพาะ 50% เท่านั้นค่ะ และคนรวยทุกคนค่ะเขามีการตั้งงบประมาณการใช้จ่ายของเขาเสมอค่ะดิฉันเองก็มีโอกาสเป็นที่ปรึกษาให้นักธุรกิจคนรวยค่ะเขาใช้เงินน้อยมากค่ะเขาใช้เงินต่อเดือนดิฉันยกตัวอย่างนะคะผู้บริหารท่านหนึ่งค่ะเขาใช้เงินเนี่ยต่อเดือนไม่เกินหลักแสนต่อเดือนทั้งๆที่มีธุรกิจหลักแสนล้านค่ะใช้ต่อเดือนน้อยมากนะคะเขาจะใช้เนี่ยเขาจะตั้งเลยแสนหนึ่งเนี่ยนะคะใช้เรื่องกิน 50,000 อีกนะโอ้โฮนะคะต่อเดือนด้วยนะคะนี่คือตัวอย่างนะคะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่เขามั่งคั่งมีอิสรภาพค่ะเขาจะมีการตั้งงบประมาณและเขาก็จะมีการแบ่งการใช้จ่ายอย่างชัดเจนฉะนั้นค่ะหากวันนี้ค่ะเราจะเข้าสู่หมวดนะคะหมวดผู้มั่งคั่งเหลือเฟือร่ำรวยในแบบฉบับที่เรากำหนดนะคะเราทุกคนสามารถทำได้ก็ต้องรู้จักวิถีที่2วิถีของคนสำเร็จคนรวยค่ะเพราะหากวันนี้เราอยากจะมีความนะคะมั่งคั่งร่ำรวยเหมือนคนรวยที่มีเพียง3ไม่เกิน 5% นะคะเราก็ต้องนำวิถีการใช้ชีวิตของเขาเอามาใช้เราอาจจะเคยได้ยินนะคะสุภาษิตว่า นะคะขมนะคะยอมกิน เปรี้ยวไว้นะคะเพื่อกินหวานในอนาคตหรือยอมกินนะคะพูดง่ายๆคือนะคะยอมที่จะขมไว้ก่อนเพื่อหวานอนาคตนะคะถ้าสุภาษิตนี้เรียกผิดยังไงต้องขออภัยนะคะถือว่าเป็นสุภาษิตของดิฉันก็แล้วกันค่ะวันนี้เราอาจจะยอมนะคะกินนะคะเขาเรียกว่ากินที่ไม่อร่อยหน่อยนะคะกินแบบยาจกหน่อยนะแต่ อนาคตค่ะเราค่ะนะคะก็สามารถกินแบบนะคะมั่งคั่งนะคะร่ำรวยแบบตลอดชีวิตนะคะนี่คือสุภาษิตของคนโบราณค่ะเขาบอกว่านะคะเราต้องนะคะฝึกตัวเราเองนะคะตอนนี้ไว้ก่อนนะคะนี่คือวิถีที่2ค่ะฉะนั้นวิถีที่2เนี้ยนะคะเป็นเรื่องของนะคะการนะคะแบ่งนะคะการใช้เงินของเราให้มีวินัยนั่นเองเพราะหากเราไม่มีวินัยทางการเงินและไม่จัดสรรการเงินที่ชัดเจนค่ะแน่นอนค่ะความไม่ชัดเจนมันย่อมส่งผลต่อเงินไม่อยู่กับเรานานค่ะนะคะนี่ก็คือวิถีที่2ค่ะนอกจากนี้ค่ะนะคะรายได้ต่างๆค่ะนะคะเราจะต้องปลูกฝังความคิดเรื่องการเงินของเราไว้เสมอนะคะหลายครั้งค่ะบางคนเนี่ยมีความเชื่อมีความคิดเนี่ยนะคะในเรื่องของการเงิน นะคะที่นะคะผิดๆนะคะมันก็ส่งผลต่อนะคะวิธีการใช้ชีวิตนะคะหรือมีความคิดเรื่องการเงินนะคะที่นะคะเป็นพลังลบ ต่อตัวเราเองฉะนั้นวิถีที่3ค่ะวิถีที่3เป็นเรื่องของ ความคิดจิตใจเราค่ะความคิดจิตใจเรานะคะส่งผลเรื่องการเงินและส่งผลต่อการเก็บค่ะเพราะจิตใจเรามันคืออุปนิสัยเราจิตใจเรามันเป็นตัวขับเคลื่อน นะคะการลงมือทำค่ะขับเคลื่อนการใช้ชีวิตของเรานะคะพูดง่ายๆจิตใจเราเนี่ยถ้านะคะมันไม่เชื่อมั่นและถ้าจิตใจเราไม่มี ความศรัทธา นะคะและถ้าจิตใจเราเนี่ยนะคะมีแต่พลังงานลบๆมีแต่พลังที่ทำให้เราขาดความเชื่อมั่นขาดแรงบันดาลใจนะคะ ขาดแรงกระตุ้นใดๆค่ะจิตใจลักษณะ นะคะที่เป็นลบๆนะคะหรือเป็นลักษณะนะคะที่หดหู่นะคะไม่มีพลังงานย่อมไม่ขับเคลื่อนร่างกายย่อมไม่ดึงดูดเงินเข้ามาหาค่ะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่3วิถีที่3คือวิถีด้านจิตใจเราต้องฝึกจิตใจเรานะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองนะคะแต่นะคะพลังบวกๆอะสร้างพลังงานในตัวเราให้อยู่ในคลื่นพลังบวกๆจนถึงนะคะขั้น พัฒนาจิตใจไปสู่ขั้นระดับที่ยกขึ้นนะคะนั่นก็คือการต้องฝึกสติสมาธินั่นเองนะคะฉะนั้นวิถีที่3เป็นการฝึกจิตใจให้มีสติและอยู่ในพลังบวกๆนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเสมอนะคะเพราะแรงบันดาลใจนะคะมันจะทำให้เราค่ะนะคะมีความชัดเจนแล้วนะคะจะทำให้เรานะคะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ เพราะเวลาเรามีแรงบันดาลใจนะคะ และก็มีพลังศรัทธาในตัวเอง มีปัญหาอุปสรรคใดๆค่ะ เราก็สามารถจะฝ่าฟันมันไปได้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ การสร้างแรงบันดาลใจตรงนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องจิตใจของเรา ฉะนั้นนะคะ การฝึกสติ การฝึกสมาธิจะช่วยได้อย่างดีเลยนะคะ เพราะเรามีสติ เรามีสมาธินะคะ มันก็ทำให้เรานะคะเกิดแรงนะคะ เขาเรียกว่าเกิดพลังใจดีๆเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นการฝึกจิตนะคะ ก็คือการที่เราค่ะมองโลกในแง่ดีนะคะ มองนะคะ มีรู้จักการจินตนาการนะคะ รู้จักการจินตนาการ และก็เชื่อมั่นในตัวเราว่าเราสามารถที่จะสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จให้กับตัวเองได้ และวิธีการจะฝึกจิตแบบนี้ค่ะนะคะ เราสามารถเลือกฝึกได้หลากหลายรูปแบบ ฝึกด้วยการฟังผู้รู้ ฟังคนสำเร็จก็สร้างแรงบันดาลใจ สร้างวิธีคิดให้กับเราได้นะคะ นั่นก็คือการไปเสพความรู้จากคนสำเร็จ เซียนหรือคนรวยนะคะ หรือคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆ เพราะมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะคะ และได้แนวคิดวิธีคิดค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ ความคิดมันก็คือเรื่องจิตใจหมดเลยค่ะ นอกจากการฟังแล้วค่ะ การเสพ การดู การอ่านหนังสือค่ะ ก็เป็นเรื่องของความคิดนะคะ สร้างจิตใจเช่นเดียวกันค่ะนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ก็ต้องฝึกสมาธิค่ะ เพราะคนรวยคนสำเร็จทุกคนค่ะ ล้วนแล้วนะคะ มักจะแบ่งปันนะคะว่าสิ่งหนึ่งเขามักจะทำสมาธิกันค่ะ การทำสมาธินะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งสมาธิอย่างเดียวนะคะ อย่างนะคะ ผู้ประสบความสำเร็จหรือคนมั่งคั่งร่ำรวยในตะวันตกยุโรปค่ะนะคะ หนังสือศาสตร์ต่างๆค่ะนะคะ หรือหนังสือที่เขาเขียนเองนะคะ ก็มีหลากหลายเล่มค่ะ เขามักจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำกันนั่นก็คือการนะคะ ทำโยคะบ้างนะคะ การนั่งสมาธิบ้างค่ะนะคะ รวมถึงการฝึกจักระก็มี แล้วแต่ว่าเราชอบสิ่งไหน ฉะนั้นทุกคนค่ะ วันนี้เพื่อนๆทุกท่านก็สามารถที่จะฝึกจิตของเราด้วยการฝึกสมาธิในรูปแบบไหนก็ได้ที่เราถนัดนะคะ ในรูปของการเดิน การยืน การนั่งได้หมดเลย ฝึกจิตมันมีหลากหลายรูปแบบ เราก็เลือกให้มันถูกกับจริตเรา เพราะอะไร การฝึกจิตมันทำให้เรามีสตินั่นเอง เพราะสติตัวนี้เนี่ยแหละ มันจะช่วยให้เราค่ะ เห็นไอเดีย เห็นความคิดสร้างสรรค์ และเห็นโอกาส รวมถึงสติมันจะทำให้เราค่ะ ตัดสินใจนะคะ ผิดพลาดน้อยลงหรืออาจจะไม่ผิดเลยนะคะ เพราะสติมันจะช่วยในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ และนอกจากนี้เวลาเราทำสมาธิค่ะ มันจะทำให้เราค่ะนะคะ เวลาเรานะคะ ต้องการความรู้ดีๆนะคะ เราก็จะรับรู้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของนะคะ วิถีที่ 4 ค่ะ ส่วนวิถีสุดท้ายของคนสำเร็จเลยค่ะนะคะ ของคนสำเร็จค่ะนะคะแน่นอนค่ะเมื่อเรานะคะมีวิธีคิดที่ดีแล้วนะคะสิ่งสำคัญค่ะข้อที่ 5 ในพอดแคสต์นี้เน้นเรื่องการเงินฉะนั้นเมื่อเรานะคะต้องการอิสรภาพแน่นอนมันต้องเกี่ยวกับการเงินเราก็ต้องรู้จักสร้าง Passive Income ค่ะเพราะเราจะมีอิสรภาพหนีจากลูกจ้างสู่ความมั่งคั่งได้เราก็ต้องสร้าง Passive นะคะ Passive Income เท่านั้นค่ะเราก็ต้องเรียนรู้นะคะว่า Passive Income มีรูปแบบแบบไหนบ้างและเราสนใจเราชอบเรามีความรู้แบบไหนนะคะยกตัวอย่าง Passive Income มีอะไรบ้างนะคะเช่นนะคะอสังหาริมทรัพย์ หุ้นที่เป็นรูปแบบของมีเงินปันผลนะคะรวมถึงการลงทุนในรูปแบบต่างๆค่ะนะคะการลงทุนในหุ้นการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลก็สามารถสร้าง Passive Income ได้นะคะนี่ก็คือการสร้าง Passive Income ให้กับเราและนะคะการลงทุนที่นะคะอนาคตให้กำไรก้อนใหญ่กับเราค่ะเพราะนั้นวิถีที่ 5 คือการนะคะรู้จักให้เงินไปทำงานแทนเราให้เรารู้จักบริหารเงินแยกเงินที่จะให้ไปทำงานให้กับเราอย่าให้มันทำงานเพียงเส้นทางเดียวค่ะนะฉะนั้นค่ะเงินที่เราแบ่งในวิถีที่2ค่ะนะคะเราจะต้องนำเงิน 20% ค่ะ 20% นั้นน่ะกระจายออกไปค่ะกระจายออกไปอยู่ในนะคะการเก็บในรูปของ Passive Income นะคะก็คือนะคะในกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอในรูปของเงินปันผลหรือกำไรค่ะในรูปของเงินปันผลนะเงินปันผลหรือให้ดอกเบี้ยทุกเดือนทุกเดือนค่ะนั่นก็คือนะคะยกตัวอย่างนะคะหุ้นที่มีเงินปันผลนะคะหรือสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีการจ่ายเงินตอบแทนต่างๆนะคะรวมถึงการลงทุนในรูปแบบอื่นๆนะคะมุ่งเน้นนะคะก่อนที่เราจะไปลงทุนหรือสร้าง Passive Income เราจะต้องมีความรู้ก่อนค่ะมีความรู้ในสิ่งนั้นดีและเราชอบสิ่งนั้นด้วยค่ะเพราะเรามีความรู้บวกกับเราชอบมันก็จะง่ายในการที่จะเรียนรู้ค่ะนะคะฉะนั้นวิธีที่ 5 สำคัญมากเพราะมันจะทำให้คุณสร้างอิสรภาพทางการเงินไวมากฉะนั้นคุณต้องนะคะแบ่งกระจายเงินของคุณออกไปนะคะในแต่ละกลุ่มค่ะดิฉันยกตัวอย่างจากประสบการณ์ของดิฉันดิฉันเป็นนักเขียนนะคะการเป็นนักเขียนค่ะนี่คือนะคะสร้าง Passive Income ค่าลิขสิทธิ์ค่ะนะคะนี่ก็คือรายได้ที่ 1 นะคะ 2 นะคะ เอาเงินไปลงทุนค่ะนะคะเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้ดิฉันก็ไปลงทุนในหุ้นที่ดิฉันมีความรู้ค่ะ ส่วนสินทรัพย์ดิฉันก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ดิฉันไม่มีความรู้ค่ะสินทรัพย์ดิจิทัลนั่นเองนะคะก็คือตลาดคริปโตค่ะเราก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้ค่ะและมีอะไรอีกนะคะดิฉันมีอสังหาริมทรัพย์ก็ปล่อยเช่าไปค่ะนี่คือยกตัวอย่างนี่คือเส้นทางที่เราสร้าง Passive Income เส้นทางที่เราสร้างอิสรภาพทางการเงินไว้ให้กับเราค่ะฉะนั้นเราสร้างแพลตฟอร์มหรือสิ่งที่เรา ลงทุนไว้แล้วที่เหลือเราก็เอาเงินไปใส่ทุกเดือนทุกเดือนค่ะอย่างเช่นค่ะนะคะเราลงทุนในหุ้นเราก็ DCA หรือส่งมันทุกเดือนทุกเดือนนะคะวันนี้ค่ะหากเรายังเป็นลูกจ้างเราก็สามารถที่จะนะคะให้เงินทำงานแทนเราได้ตามจำนวนเงินเล็กน้อยของเราค่ะเรามีเดือนละพันเราก็ใส่ไปเดือนละพันเพราะเดือนละพันของคุณมันจะเปลี่ยนมาเป็นเงินหลักล้านให้กับคุณตรงนี้มาจากประสบการณ์ของดิฉันทำมาแล้วค่ะนะคะจากเงินหลักพันสู่หลักแสนและหลักล้านมาแล้วค่ะคุณก็สามารถทำได้นะคะและนะคะเงินหลักพันของคุณจะเปลี่ยนมาเป็นอสังหาริมทรัพย์ให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้ดิฉันก็ผ่านประสบการณ์ทำมาแล้วเช่นเดียวกันคืออะไรนะคะดิฉันลงทุนในหุ้นเมื่อได้เงินก้อนหนึ่งดิฉันก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้ออสังและอสังดิฉันก็ไปปล่อยเช่าได้ Passive Income มาอีกเห็นไหมนี่คือให้เงินทำงานต่อยอด ให้กับเราสม่ำเสมออีกนะคะค่ะและยุคนี้ค่ะมีสินทรัพย์ดิจิทัลเราก็นะคะเรียนรู้ค่ะว่าสินทรัพย์อันไหนที่ เราอยากจะลงทุนเราก็ไปเรียนรู้ค่ะไปเรียนรู้สินทรัพย์นั้นและเราก็ DCA ด้วยเงินจำนวนเล็กน้อยที่เรานะคะรับความเสี่ยงได้และนะคะเป็นนะคะเงินที่ต้นทุนเรามีแค่นี้เราก็ลงทุนแค่นี้ค่ะนะคะและเราก็ใช้หลัก DCA ทุกเดือนทุกเดือนค่ะมันก็จะกลายเป็นเงินออมให้กับเรานะคะนี่คือตัวอย่างนะคะฉะนั้นสิ่งสำคัญการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงเราต้องมีความรู้และเราต้องรู้เรื่องความเสี่ยงด้วยนะคะฉะนั้นเราต้องจัดการกระจายความเสี่ยงของเราไปในสินทรัพย์ต่างๆนั่นเองเพราะถ้าเราไม่กระจายสินทรัพย์หนึ่งเสียหายเรายังมี นะคะเรายังมีสินทรัพย์อื่นนะคะแต่ถ้าเราไม่กระจายหมายความว่ามันจะไปกระจุกอยู่สินทรัพย์เดียวมันอาจจะสูญไปเลยนะคะฉะนั้นกระจายความเสี่ยงไว้หลากหลายสินทรัพย์นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะ ในส่วนของวิถีที่5นะคะนี่คือหมด5วิถีที่เกี่ยวกับการเงินของเราเมื่อคุณมีทั้ง5วิถี เชื่อว่าปีหนึ่งคุณก็สามารถทำกำไรได้ ปีหนึ่งคุณจะเห็นเงินก้อนใหญ่แน่นอนค่ะนะคะ นี่ก็คือสูตรการบริหารจัดการทางการเงินนะคะ เป็นการรวมศาสตร์หนังสือคิดแล้วรวยศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ หนังสือที่โด่งดังด้วยนะคะ และก็นำหลักการบริหารทางการเงินของคนสำเร็จเอามาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ วันนี้เพื่อนๆลองนำนะคะ วิถี 5 วิถีนี้เอาไปจัดการทำไมดิฉันการันตีว่าเพื่อนๆจะมั่งคั่ง เพราะอะไรเพื่อนๆจะมีเงิน 30% ส่วนหนึ่งเก็บถาวรกันไว้ยามฉุกเฉินค่ะ ส่วน 20% เพื่อนๆไปลงทุนและกระจายการลงทุนไปสังเกตเพียงปีเดียวค่ะ เงินงอกเงยทำงานแทนเพื่อนๆอีกนะคะนี่ก็คือสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ที่นำมาแบ่งปันนะคะ ทุกท่านก็สามารถมาติดตามได้นะคะ ช่องอามินะคะ เป็นช่องของนักลงทุนและนักเขียนค่ะ ดิฉันก็มักจะนำมาแบ่งปันในเรื่องของการเงินและการลงทุนและด้านจิตวิญญาณนะคะ บางช่วงดิฉันก็นำธรรมะเอามาแบ่งปันด้วยค่ะ ธรรมะในที่นี้ก็มักจะแบ่งปันในเรื่องของการทำสมาธินั่นเอง ใครชอบก็สามารถมาติดตามได้นะคะ กด Subscribe และใครชอบคลิปนี้อย่าลืมร่วมกันแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ